สวัสดีครับผมก็วันนี้อยู่ในเกม Free Fire นะครับ วันนี้พี่จะมาเปิดคีย์เขาเรียกว่าอะไรปุ่มกดที่พี่ใช้กันนะฮะในโปรแกรม BlueStacks นั่นเอง มีน้องๆหลายคนบอกว่าอยากดูปุ่มกดพี่นะฮะโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ ได้เวลาที่เราจะมาทำคลิปนะฮะแล้วก็ เปิดปุ่มกดให้ดูกันเลยนะเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าในเกมกันก่อนว่าพี่เปิดอะไรบ้างนะ ไป กดไปที่ฟันเฟืองตรงนี้ฮะตรงตั้งค่ารูปภาพหรือว่าตั้งค่ากราฟิกพี่จะเป็น classic high แล้วก็ off แล้วก็ high นะครับผมตามนี้เนาะตามนี้ครับ Shadow พี่จะปิดไว้นะครับเพราะว่าเพื่อให้เครื่องมันไม่ lag นะเวลา stream แล้วแม่ง lag นะฮะไม่รู้เกิดจากอะไรนะฮะเกมแม่งกากไม่เกมไม่ได้กากครับก็มาถึงโปรแกรมแม่งกากนะพูดผิดโทษที ส่วนความไวเมาส์นะครับความไวการเลื่อนจอก็จะประมาณนี้15 19 19 19นะครับผมกดได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะเป็น19หรือ15กดได้ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นเอง Control นะควบคุม ปรับตามนี้เลย นะครับผม Quick Reload ผมปิดนะฮะ Reload อัตโนมัติเปลี่ยนปืนอัตโนมัติปิด ปุ่มยิงซ้ายเปิดตลอด แล้วก็อะไรอีกอะ Hit Marker ปรับเป็นใหม่ล่าสุดนะครับผม แล้วก็ Effect ปรับเป็น Classic Damage Indicator นะครับรูปแบบเวลายิงโดนนะปรับเป็น New เอ้ยใช่ปะวะไอ้ Damage ขึ้นนั่นแหละนะปรับเป็นใหม่ ประมาณนี้ก็ไปลองปรับดูนะครับผมถ้าใครไม่ทันก็กดหยุดแล้วก็ กดปรับตาม นะครับ อันนี้ แบบนี้เลย นะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรละ โอเคต่อไปเราไปดู ปุ่ม กันเลยดีกว่านะครับผม นี่ครับนี่เป็นปุ่มที่พี่ใช้ นะครับว่ามันมีอะไรบ้างก็จะประมาณนี้ตรงอาวุธเนี่ยพี่จะเป็น reload ตัว R นะ reload ตัว R แล้วก็อาวุธอันแรกจะเป็นเลข2ปืนพกจะเป็นเลข3นะฮะแล้วก็หมัดหรือว่าสลับเป็นปืนพกก็จะเป็นเลข4อีกทีหนึ่ง เก็บของก็จะเป็นตัว F กับตัว H นะครับผมตัว F แล้วก็ตัว H ใช้แค่2อันนะครับถ้าอันที่3พี่ก็จะเปิดเมาส์มา แล้วก็กดคลิกเอานะครับถ้าเป็นอันที่3อันที่4พี่เปิดเมาส์แล้วมาแล้วก็กดคลิกเอา แล้วก็อะไรอีกอะ ปุ่มชุบนะฮะปุ่มชุบอยู่ตรงนี้เห็นไหม revive ตัว N นะครับพี่ปรับเป็นตัว N ก็เปิดเมาส์ออกพี่ปรับเป็น F1 ซูมก็เหมือนตัวทั่วไปคลิกขวาปุ่มนั่งพี่นั่งเป็นตัว C นะครับผม แล้วก็ปุ่มนอนเป็นตัว Z ตัว J นี่ตัว J นี่ปุ่มเฮียอะไรวะ ตัว J ปุ่มอะไรวะตัว J อ๋อตัว J ซื้อของใช่ตัว J นี่ปุ่มซื้อของ ตัว U นี่ปุ่มพวก Airboard นะฮะตัว U จะเป็นปุ่ม Airboard แล้วก็ ปุ่มอะไรอีกอะ นั่นแหละมีแต่ airboard หรอมั้งที่มันใช้ปุ่มตัว U ตัว B จะเป็น skill ครับนี่เห็นไหม skill อยู่นี่ตัว B เป็น skill ของตัวละครอะไรอย่างงี้ ตัว G จะเป็น โดดร่มกางร่ม อะไรประมาณนี้แล้วก็ตัว G ตัวมาผมหมายถึงตัวนี้ตัว G ตัวนี้นะโดดร่มกางร่มตัว G ตัวนี้จะเป็น Ice Wall แล้วก็ระเบิดตัว F 4ตัวพวกนี้จะเป็นพวกที่แบบขึ้นรถลงรถขึ้นสลิงอะไรประมาณนี้ครับผม พวกแบบขึ้นอะไรต่างๆนะนั่นก็จะประมาณนั้นแหละ นะครับ F5 F6 ก็อย่าไปใส่ใจมันนะครับไม่มีอะไรหรอก เลข6จะเป็นซ่อมเกาะครับผมซ่อมเกาะผมเอาไว้ตรงนี้ นี่ซ่อมเกาะ ชิปก็วิ่งเลข5เป็นกินยานะครับผม แท็บก็เป็นเปิดกระเป๋า ส่วนตรงนี้เมาส์ข้างเป็น เมาส์ข้างปกติเมาส์ไม่มีคลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็มีปุ่มด้านข้างใช่ไหม นะฮะสำหรับคนที่มีเมาส์ปุ่มข้างนะพี่เอาเมาส์ปุ่มข้างเป็น เวลาโดดร่มอ่ะมันจะมีกดแยกตัวจากหัวหน้าปาร์ตี้ใช่ไหมนี่แหละ ปุ่มนี้มีหน้าที่แค่นี้แหละ <laughs> ตัว M ก็เป็นเปิดแผนที่ตัว T เปิดไมค์ตัว U ตัวนี้จะเป็น อะไรวะ ขี่ airboard ตอนอยู่บนน้ำอ่ะ ขี่ airboard ตอนอยู่บนน้ำแค่นี้เอง ปุ่มอันนี้พี่ปรับอีกดีไหมเนี่ยปุ่ม mark ปรับดีกว่าวะ นี่ฮะ mark item ให้เพื่อน นี่ ปุ่มนี้เลยนี้ได้นะครับส่วนการตั้งค่าข้างในนี้พี่ทำคลิปไปแล้วนะครับไป หาดูคลิปกันได้ นะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าการวาง ปุ่มในเกมชัดๆอีกหนึ่งรอบแล้วกันเนาะโอเคสำหรับการตั้งค่าในเกมนะครับก็ จะประมาณนี้พี่กลัวลืมอย่างเลยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นระเบิดนะครับที่พี่เอาระเบิดหรือว่า ice wall แบบนี้เพราะว่าพี่เป็นคนขี้ลืมครับ ถ้ามันเอาไว้ข้างๆหรือว่าไว้แบบที่แบบ ไกลๆกลางจอเงี้ยพี่ก็จะไม่เห็นว่าพี่มี ice wall อยู่กี่อัน นะครับบางครั้งมีโอ้โห10กว่าอันไปเล่นโหมดแบบลง rank มี10กว่าอันไอ้เหี้ย ลืมว่ามี ice wall ไม่เคยจะใช้เลยก็เลยเอาไว้ตรงนี้แม่งเลยแล้วกัน แล้วก็แบบอัดแบบไซส์แบบบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม <laughs> บิ๊กเบิ้มแล้วก็อับเขาเรียกว่าความคมชัดเขาไม่ใช่ความคมชัดความโปร่งใส ปรับเต็ม100แล้วครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น skill นะครับผมเดี๋ยวพี่หลบให้ดูนี่ skill นะ skill จะอยู่นี้ ปรับขนาดที่พอเหมาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชุบ ไว้อย่างนี้เลย นะครับปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม airboard นอกนั้นก็เหมือนทั่วๆไปนะครับพี่เอาของทุกอย่างไว้ด้านล่างหมดนะครับพี่ ปืนก็จะเอาไว้ด้านบน นะปรับอันนี้ไว้แค่กลางๆพอเอาพอเห็นลางๆนะครับเพราะว่าถ้าเราปรับเต็มอย่างเงี้ยแบบสมมุติว่าถ้ามีศัตรูอยู่แบบตรงนี้แบบปิ่มๆอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถเห็นได้ นะอันนี้พี่ก็ปรับกลางๆเหมือนกัน นะหรือว่าปรับเต็มก็ได้ฮะแต่พี่ไม่อยากให้มันปรับเต็มพี่อยากให้มันลางๆ อยู่แบบนี้ ส่วนอันนี้พี่ไม่ได้ปรับอะไรแล้วผมปรับให้มันเห็นว่ากระเป๋าเรา มีของเยอะไหมมีของเต็มไหม อะไรประมาณนี้ครับผมตรงนี้ก็เป็นยา โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะปุ่มเวลาขึ้นค่าก็อยู่ประมาณนี้นะครับไม่พี่ไม่ได้เอาใหญ่เกินไป ว่าเราจะเอาใหญ่ๆเลยดีไม่ดีกว่า ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เวลาแบบขึ้นค่าจะได้แบบเท่ๆเลย นี่ประมาณนี้กลางจอครับผมก็สำหรับปุ่มกดก็จะมีประมาณนี้อยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ได้แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละเจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าจะ ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันให้ด้วย นะครับ บ๊ายบายลาก่อน รับของหนึ่งทีก่อนไปไอ้เหี้ยวันนี้วันจันทร์